ทิมพิธาแอฟทักษอร ร่วมเฟรมกันชาวเน็ตร้องกรี๊ดไอจีแตกแถมแคปชั่นชวนคิดไปไกลอีก เล่นเอาชาวเน็ตแห่กรี๊ดกันไอจีแทบแตก หลังเต้ปิยรัตน์กัญจาฤกผู้บริหารบริษัทกันตนา เปิดเผยภาพของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทยและนางเอกสาวคนดังแอฟ ทักษอรพร้อมลูกสาวของทั้งคู่อย่างน้องปีใหม่ลูกแม่แอฟและน้องพิพิมลูกพ่อพิธา ถ่ายภาพร่วมกันแบบชื่นมื่นท่ามกลางกระแสจิ้นกระแสเชียร์พิธาและแอฟที่เป็นที่จับตามอง โดยหนุ่มพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวเอง แอททิมปิตะ เป็นภาพเขาทั้งสี่คนร่วมเฟรมเดียวกันโดยพิธาเป็นคนถือกล้องเองแอฟทักษอรน้องปีใหม่ลูกแอฟ และน้องพิพิมลูกทีมระบุแคปชั่นว่า Good to see you today at เอ เอฟ เอฟ Texaon งานนี้ชาวเน็ตด้อมส้มและคนในวงการบันเทิงได้แห่เข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นที่ออกมาส่งเสียงเชียร์บอก อย่างกับภาพครอบครัวสุขสันต์ว่าที่นายกรัฐมนตรีและสตรีหมายเลขหนึ่งของไทย เชียร์ให้คู่นี้ตกลงปลงใจกันเพราะเหมาะสมกันมาก กิ่งทองใบหยกชัดๆและอื่นๆมากมาย